ครับผมวันนี้เราเป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่งเราจะมาหาหมึกสดๆกิน <laughs> คาดว่าเขาสิได้หลายมาน่ะ เขาสิได้กินบ่
ได้อยู่
คิดว่า นะโอ
ห้าโลห้าโล้
ย
วันนี้ตั้งเป้าที่ห้าโลนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ครับ
นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับปล่อยกุ้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอนั่งลุ้นปลาเขย่าคันเวลามันจะเขย่าคันเขย่าแบบไหนครับ
นี่ครับ
อืดอืด <laughs> เอาละครับสองมุมครับฝ่ายลุ้นครับผมตากล้องของเราอยู่ตรงนี้ อ้าว มาแล้วอ้าวทำไมไม่
ยังยังไม่ได้
แล้วคนขับเรือไปไหนนี่เออ
เอาแรงไปก่อน
เอออ่ะ
นอนเลย
ไปนอนก่อนเลยไปนอนก่อน อ่ะ
นอนไม่หลับเดี๋ยว
นะครับรอติดตามกันไปนะครับผมว่าเราจะได้หมึกตัวแรกตอนไหนอ้าวไปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเอาขึ้นมาสาวกองพี่กองพี่กองทั้งเลยเออกองมาขึ้นกันครับ ลุ้นกันครับ ระวังมันติดติดบ่ เห็นบ่เอาขึ้นมาเอาตะกัว เออแยกไว้เออโอเค ค่อยๆสาว เดี๋ยวมาใส่สายอยู่ใส่เดี๋ยว สายที่นี่เดี๋ยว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 นะดึงสายดึงสาย ติดเบรกครับติดเบรกเรา เอา
มันเข้าในเบรกแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น อ่าคนยัง
เห็นแล้ว
คนยัง นู่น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 ขาวขาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้อทางนั้นได้เด้อ
เดี๋ยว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  เอาดึง
เยอะ
นครดึงเบรกดึงเบรกมาไว้ทั้งพี่อ่า
หายัง
อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเรือหลบ อ่าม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 าก่อมาก่อมาก่อมา
ฟังแล้วฟังแล้ว
อ่ะ ดึงเบียงออกมาทางนู้นดึงเบรกไปฝั่งนู้นมาแล้ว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  ติดเบรกเหรอเบรกทางไหน เบี่ยงไปทางนู้นเอาเอาเอาทางไหนเอาเอาลอดเอาไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยปล่อย เอาลอดเอาเว้ยทุลักทุเลเว้ย เอามามามากี่ตัววะสองตัว นี่ตัวหนึ่งเอาขึ้นมาก่อน เอาเอาไม่เอากระป๋องเหลืองมาเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์พี่น้องเราก่อนนี่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยนู่นตัวนึงอ่ะเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อนอันนั้นถือไว้เอาถือไว้ถือไว้เอาตัวนู้นมาก่อนมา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 กี่ตัววะ สองตัวมาแล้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 วยก ยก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 ไอ้ยกขึ้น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 อย่าไปกลัวมันยกขึ้นเลยยกขึ้นอุ้ยมาแล้วครับสองตัวคู่มาแล้วสิ่งที่เรารอคอย
โยกเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้เพราะว่าตัวเมียจะใหญ่กว่า
อ่าไหนอี แจ๋วแจ๋ว โอ
รอ้
ย
เลยรอรอ
สิ่งที่ กระป๋องเหลืองกระป๋องเหลืองแล้วกระป๋องเหลืองแล้วเดี๋ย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 ว กระป๋องเหลือง เออ อ่ะชูขึ้นครับชูขึ้นชูขึ้น เออนี่แหละนี่แหละสิ่งที่ชอบ
ไอ้นั่นก็รีบไปเอาดิมันจะยืนดูได้
เออ เออเออเอากระป๋องเหลืองมาพ่นน้ำเราไม่เป็นไร
ในที่สุดก็เป็นจริง
เออเห็นแล้วสิ่งที่รอคอยมาแล้วครับมาแล้วนะครับเมื่อเราปล่อยกุ้ง
แรงหน่อย
<laughs> อุ้ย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 อ้าวใส่ลงไปไปไป
โอ้
เออ
ปลดกุ้งปลดปลดอย่างนี้ปลดอย่างนี้ครับ อ่ะ
หมุนหมุนตั้งตะแคงแล้วก็หมุนอ่า
อ่ะตั้งตะแคงโอเค อ่าปล่อยไปปล่อยไป
ได้แล้วครับสองตัวครับสองตัว
อ่า
อืม ปล่อยไปก่อนอย่าไปก่อนอย่าไปก่อนอย่าไปก่อน นะครับ ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันตึงๆก่อนเด้อเดี๋ยวไปเข้าตรงเบรกเด้อกุ้งอยู่ตรงไหน ฮะ
ออกทางแล้ว
เออของหลังปล่อยไป นะครับสิ่งที่เรารอคอยนะครับเจอแล้วอ่ะไปค่อยๆไหลไปทีละตัวไหลไปทีละตัว นะครับเออสมกับการรอคอยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยวเดี๋ยว สวยงามสวยงาม ถึงยัง
แต้มสองแต้ม
ถึงยังปล่อยไปเอาก็ไหลตะกัว อ่ะค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป แถว
เฮ้ยน้ำจิ้ม
เฮ้ย อะไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาดึงสายนี่สายสายนู่นสายนู่นสายนู่นเช็คสายนู่นรอก่อน เออ
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก
ตะกัว
ไม่ใช่พันกันอีกแล้วเออ คือบอคือบอ เดี๋ยว สีอะไรนะ
ที่แล้ว
เอ้ยเลี้ยงดีเถอะ
ว่า
ยังไม่เห็นยังกันหรอกมัน ไฟมันแข็ง จานขาวมือขาวไม่เห็นยังเลยวะ
สดๆเนาะ
นี่ปลาน่ะมั้ง ทีเด็ดครับทีเด็ด เนี่ยขากับแก้ม คือว่าปล่อยลงก็สิกินยังบ่ นี่นะครับ นี่ครับเบื้องหลังความสวยงามของเรานะครับอ่าทีนี้เราก็จะประกอบ คืนชีพ ปล่อยได้ปะวะ ฮะ
ปล่อยได้แล้ว
ปล่อยเขากอง
อืม
เอาผักเข้ามาลุยๆจะหน่อยบอก
อืม
แตงผักเลย เปลี่ยนเมนูอย่างวาซาบิไหมบ่ ฮะ
อืม
วาซาบิไหมบ่
อืม บ่แล้วเขาเจ้าบ่ซื้อให้
เอา วาซาบิไหมอยู่เปล่า จัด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  ชิวๆเลยวะ เนาะ
แง่ ทำเนี่ยพอกินหน่อยตัว
เอาก่อน
ชิมแล้ว
ฮะซิมแล้วบ่
ปลา ปลาหวาน น้ำจิ้มหวาน
เป็นไงเขากันบ่ ช้าๆ เป็นยังไง ทุบโต๊ะ
Very good.
ไม่กินของสดเขาต้องกินในซิม ยังไง